เงาใจรักร้าย ตอนที่ 20 การกลับมาของยัยตัวร้าย เคลวินปลายตามองคู่แฝดอย่างสงสัย เคลวินจ๊ะ คนเราไม่เหมือนกันหรอกนะลูก อย่างลูกอาจจะฉลาดเรื่องการเรียน แต่เจเรมี่ก็อาจจะฉลาดเรื่องอย่างอื่นก็ได้นี่จ๊ะ ผมไม่เคยเห็นเจเรมี่ฉลาดเรื่องอะไรเลย วันก่อนเขาโดนรุ่นพี่แกล้งยังไม่สู้เลยนี่ฮะ แต่โชคร้ายชะมัด วันนี้รุ่นพี่คนนั้นคิดว่าผมเป็นเจเรมี่ มันก็เลยผิดแผนไปหน่อย โดนผมต่อยซะ หน้าเขียว สมน้ำหน้ามันจริง บุษรินอ้าปากตาค้างไปแล้ว เมื่อฟังคำบอกเล่าจากลูกชายคนพี่นั่น อะไรกันเควิน แล้วนี่ คุณครูทำไมไม่โทรมาหาหมามีว่าลูกมีเรื่อง หมามีไม่ต้องห่วงฮะ ผมจัดการเรียบร้อยแล้ว ต่อไป รุ่นพี่คนนี้ก็คือลูกน้องของผม หญิงสาวสั่นหน้า ยังไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เควินเพิ่งจะ6 ขวบเองนะ แต่ที่เขาทำนั่นมันมาเฟียชัดๆ บุษรินได้แต่ถอนหายใจ ดูท่าว่าเลือดของบุษราแรงกว่าที่คิด นี่มันก๊อปปี้มาจากบุษราชัดๆ หญิงสาวเหลือบตามองเจเรมี่ ก่อนจะเอื้อมมือไปเช็ดแก้มของเด็กน้อยอีกรอบ ขอบคุณฮะ เจเรมี่พูดเสียงเบา เมื่อสบตาของเธอ บุษรินยิ้มให้เขาอย่างปลอบโยน รู้สึกถึงการเปรียบเทียบกันระหว่างคนสองคนนี้ชัดเจน หญิงสาวรู้สึกกังวลอย่างบอกไม่ถูก เมื่อเห็นเด็กน้อยสองคนนี้ มันทำให้ย้อนไปถึงสมัยที่เธอกับบุษรายังเด็ก เธอหวังว่าการกล่อมเกลาเควินในตอนที่เขายังเล็กๆแบบนี้ น่าจะง่ายกว่ารอให้โตไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้เควินกับเจเรมี่มักถูกมารดาของมาตินดึงตัวไว้ในช่วงวันหยุดนี่สิ เอาเข้าจริงๆแล้ว เธอแทบไม่ค่อยได้อยู่ตามลำพังกับเด็กน้อยสองคนนี่เลย แย่จริงๆ กลับหรือยังฮะหมามิ ผมมีการบ้านเพียบเลยนะวันนี้ เควินเอ่ย เมื่อเขาเริ่มจะอิ่มท้อง จ้ะ กลับก็กลับลูก บุษรินเก็บกระเป๋าสะพาย ก่อนจะเดินไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ พาเด็กๆเดินกลับมาที่รถเพื่อกลับบ้าน ระหว่างทางนั้น เจเรมี่นอนหลับสนิท ส่วนเควินนั้นก็จ้อไม่หยุด จากเรื่องนั้นมาเรื่องนี้ จนบุษรินแอบยิ้มขำกับชีวิตวัยอนุบาลของพวกเขา ชีวิตเด็กๆที่ไม่ต้องมีเรื่องให้คิดอะไรมากมายนอกจากสนุกกับเพื่อนๆหญิงสาวกลับมาถึงบ้านในเวลาเกือบพลบค่ำเสียงคุณแม่บ้านสมัยกับเด็กสาวพี่เลี้ยงสองคนมาดักรออยู่แล้วด้วยสีหน้าแบบว่าตื่นตระหนกอะไรสักอย่าง มีอะไรคะพี่สมัย ก้อย กุ้ง ทำไม มองหน้าฉันแบบนั้น บุษรินยกร่างที่หลับไหลของเจเรมี่ขึ้นมาแนบอกส่วนเควินนั้นวิ่งเข้าบ้านไปแล้วและก่อนที่ใครจะทันได้ตอบอะไรออกมาให้เธอได้รู้อะไรบ้างเควินก็ร้องลั่นบ้านพร้อมวิ่งกลับมาออกจากบ้านหน้าตาตื่น มามี มามี มีมามีสองคน เควินวิ่งมายืนตัวแข็งอยู่ตรงหน้าเธอบุษรินใจหายวาบเมื่อมองผ่านเควินตรงไปที่ร่างสูงระหงที่กำลังเดินมาที่เด็กน้อยนั่นบุษรา หล่อนมาที่นี่ หล่อนกลับมาที่นี่ หญิงสาวกวาดสายตามองคุณแม่บ้านกับเด็กสาวพี่เลี้ยงก่อนจะทรุดตัวนั่งลงทั้งที่มีเจเรมี่อยู่ในวงแขนความรู้สึกเหมือนโลกกำลังจะถล่มลงตรงหน้า เควินมาหามามี เสียงบุษราเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่อ่อนหวานจับใจ เด็กชายหันไปมองคนที่เดินตามหลังเขาอย่างไม่เข้าใจหากแต่สิ่งที่ทำก็คือพุ่งใส่บุษรินและกอดแขนของเธอไว้แน่นร่างน้อยนั้นเกร็งไปหมด ไม่ยอมแม้แต่จะมองคนที่อยู่ตรงหน้าบันไดบ้านนั้นด้วยซ้ำ บุษรินพยายามหายใจระบายความเจ็บปวดเธอกอดสองร่างในวงแขนนี่อย่างหวงแหน จ้องมองผู้มาใหม่ด้วยสายตารังเกียจและชิงชังแบบไม่ปกปิดใดๆ เควินจ๊ะเดี๋ยวหนูกับเจเรมี่ไปบ้านคุณยายก่อนดีไหมลูกมามีมีเรื่องต้องคุยกับผู้หญิงคนนี้ บุษรินกระซิบกับเควินเสียงอ่อน ก่อนจะหันไปพยักหน้าให้พี่เลี้ยงสองคนนั่นก้อยเข้ามารับเจเรมี่ที่หลับไม่รู้เรื่องนั่นส่วนกุ้งก็จับมือเควินไว้ก่อนจะพาเดินออกไปจากบ้านปล่อยให้บุษรินกับคนแปลกหน้าที่มีหน้าตาเหมือนเธอราวกับแกะเผชิญหน้ากันท่ามกลางสายตาสับสนของคุณแม่บ้านสมัยที่ได้แต่กวาดสายตามองคนสองคนสลับกันไปมา ยากที่จะแยกออกว่าใครเป็นคุณหลินของหล่อนกันแน่ ท่ามกลางความเงียบงันบุษรินเห็นสายตากลาดเกลี้ยวจากคู่แฝดชัดเจนสีหน้าของหล่อนคล้ายกำลังเจ็บปวดที่เห็นลูกชายตัวเองวิ่งหนีออกมาอย่างนั้น มันก็สมควรแล้วนี่แม่ที่กล้าทิ้งลูกไปไม่ยอมเลี้ยงดูจะคาดหวังอะไรได้อีกหญิงสาวคิดในใจทั้งที่ส่งสายตาเย็นชาให้หล่อนสบตาคู่นั้นเต็มตายังไม่เกรงกลัวอะไรอีกคู่แฝดคนพี่ใส่ชุดแสกสีส้ม แบบเก๋ไก๋ชนิดที่คนอย่างบุษรินไม่มีทางกล้าใส่แบบนั้นแน่เพราะมันแหวกข้างในจนถึงโคนขาอ่อนนั่น แกมาทำไม นั่นคือคำพูดของบุษรินที่ถามพี่สาวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ฉันแค่คิดถึงลูก หล่อนตอบพลางทำสีหน้าหงุดหงิดออกมาทันที มันช้าไปหน่อยนะที่จะบอกว่าคิดถึงลูกหลังจากที่ทิ้งพวกเขาไว้ให้ฉันกี่ปีแล้วแกจำได้ไหมล่ะ บุษรามีท่าทีไม่พอใจหล่อนขึงตาใส่น้องสาว แน่ล่ะแกจะจำได้ยังไงในเมื่อพวกเขาไม่เคยสำคัญกับแกเลยนี่นาพวกเขาแค่สิ่งที่ผิดพลาดเท่านั้นอย่าหวังว่าฉันจะปล่อยให้แกทำร้ายพวกเขาได้ แกคิดผิดแล้วหลิงต่อให้ต้องฆ่าแกฉันก็จะทำถ้าแกคิดร้ายกับพวกเขา บุษรินส่งเสียงต่ำในลำคอเมื่อพูดใส่หน้าหล่อนอย่างไม่เกรงใจใดๆอีก ยายหลินนี่แกคงดูหนังมากไปแล้วหรือเปล่าเฮ้ฉันเป็นแม่นะจะทำร้ายลูกตัวเองได้ยังไง แกมันเป็นแม่ไม่ได้หรอกหลิงแกมันคนใจร้าย บุษราถอนหายใจก่อนจะเดินมาหยุดตรงหน้าคู่แฝดสีตาอ่อนลงเล็กน้อย หลินฉันรู้ว่าแกโกรธฉันแต่สิ่งที่ฉันทำทุกอย่างนั่นเพื่อเราทั้งนั้นนะ แกน่าจะเข้าใจ ไม่ฉันไม่มีทางเข้าใจอะไรไปมากกว่าการที่ฉันรู้ว่ามีพี่สาวที่ใจร้ายใจดำแค่ไหนตลอดชีวิตของฉันแกไม่เคยสนด้วยซ้ำว่าฉันจะลำบากยังไง ยายหลิน สิ่งที่ฉันทำคือสิ่งที่แกต้องเข้าใจว่าฉันทำเพื่อให้เราสองคนรอด มีบ้านอยู่มีเงินใช้แบบไม่ต้องกลัวจนอีกมีทุกอย่างในตอนนี้แกก็เห็นนี่คือสิ่งที่ฉันหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงทั้งนั้นบางทีมันต้องแลกกับอะไรบ้างฉันก็ต้องยอม แกเคยหลอกให้ฉันไปหาไอ้เสี่ยตัณหากลับนั่นถึงในโรงแรมแกคงลืมไปแล้วสินะ บุษราส่ายหน้าเล็กน้อย นั่นเป็นเพราะฉันรู้ว่าแกจัดการมันได้แน่ไง แกเรียนมวยไทยเป็นปีๆขณะที่ฉันต้องถ่ายหนังเช้ายันค่ำจะเอาเวลาที่ไหนมาออกกำลังกายเล่ายีน้องโง่ บุษรินผลักร่างที่เดินมาใกล้ให้ออกห่างอย่างแรงจนอีกฝ่ายเซถอยลงไปเล็กน้อย ฉันเกลียดแก ลิงแกมันตัวร้ายตัวร้ายอย่างที่มาตินพูดไว้จริงๆไม่เคยสำนึกในสิ่งที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนขอแค่ตัวเองสบาย ยายหลินมันจะมากไปแล้วนะแกเป็นน้องฉันนะแกลืมคำสอนของป๊ากับแม่แล้วใช่ไหม อย่าเอาคนตายมาอ้าง คนเลวๆอย่างแก มันไม่เหมาะจะเป็นพี่ หรือแม้แต่เป็นแม่ แกเป็นไม่ได้หรอก หลิง แกมันเลว หญิงสาวด่าออกไปอย่างโมโห จ้องตาคู่นั้นอย่างไม่มีทางยอมหล่อน ไม่ยอมหล่อนอีกแล้ว พอกันที ฉันทำทั้งหมด เพราะฉันอยากให้เราอยู่ด้วยกันนะหลิน เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ชีวิตฉันมีแค่แกที่เป็นญาติที่เหลืออยู่ เราต้องกลับไปทวงสิทธิ์ที่เราควรจะได้กลับมา แกไม่รู้หรือว่าฉันเจ็บปวดแค่ไหน กับการที่เราต้องสูญเสียป้ากับแม่ไป บุษรินกลายเป็นฝ่ายอึ้ง เมื่อร่างบางตรงหน้านั้นจู่ๆก็น้ำตาไหลเป็นทาง พูดด้วยเสียงอันสั่นพร่า ฉันต้องรับภาระทั้งหมด แกคิดว่าฉันสนุกหรือไง ที่ต้องหาเงิน ให้เราต้องรอดชีวิต อยู่ในสภาพสังคมที่คอยเอารัดเอาเปรียบแบบนี้ ฉันต้องเอาตัวเองให้รอด เพื่อให้เรามีอนาคตที่ดีกว่านี้ มีทุกสิ่งที่จะการันตีได้ว่าเราจะไม่ลำบากอีก ฉันหมายถึงฉันกับแกนะหลิน แกเป็นน้องสาวฉันนะ บุษรินมองหญิงสาวที่ร้องไห้อยู่ตรงหน้าด้วยสีหน้าเย็นชา เฮ้ แต่แกทิ้งฉัน ทิ้งเด็กๆด้วย ทั้งยังทำให้ฉันต้องเสียท่ามาตินอีก เขาคิดว่าฉันเป็นแก ฉันเจ็บนะ ลิง ที่ฉันต้องเป็นฝ่ายคอยรับของเหลือใช้จากแกทุกอย่าง ข้าวของเสื้อผ้าเครื่องใช้ แม้กระทั่งผู้ชาย บุษรินกลืนก้อนแข็งๆลงคออย่างยากเย็น เมื่ออีกฝ่ายโผล่เข้ามากอดเธอไว้แน่น ฉันขอโทษ แกจะยกโทษให้พี่เลวๆคนนี้ได้ไหมหลิน เริ่มต้นกันใหม่เถอะนะ เราเริ่มกันใหม่ได้ ฉันพร้อมแล้ว ฉันจะกลับมาอยู่กับแก อยู่กับเด็กๆ ตอนนี้ฉันไม่ต้องทำงานอะไรมากมายแบบเมื่อก่อนแล้ว ฉันทำงานออกแบบเสื้อผ้าให้กับดิเอโก มีรายได้มากพอที่จะทำให้ฉันมีเวลาพอสำหรับเรา บุษราบอกเสียงอ่อน ทั้งยังไม่ยอมปล่อยมือจากเธอด้วย บุษรินผลักร่างนั้นออก มันไม่ใช่เรา ถ้าแกกลับมาเพื่อแย่งเด็กๆไปจากฉันแล้วก็ ฉันจะไม่ใจดีแน่ ลิน ฉันไม่ทำแบบนั้น พวกเขาคือของของเรา ดูสิ แกกับฉันต่างกันตรงไหนล่ะ พวกเขามีแกเป็นแม่เหมือนเดิม ส่วนฉันก็แค่มาเติมบางส่วนที่ขาด แกให้โอกาสฉันนะลินนะ ฉันจะลองคิดดู แต่ไม่ใช่ตอนนี้แน่ แกกลับไปเถอะ ลิน ที่นี่เป็นบ้านของเรานะ แกจะให้ฉันไปพักที่ไหน มันเป็นบ้านของฉันต่างหากชื่อของฉันทุกอย่างมันเป็นของฉันแม้แต่เด็กๆแกมันส่วนเกินหลิงแกเข้าใจไว้ด้วย แกอย่าทำแบบนี้นะยายหลินฉันเป็นพี่แกนะ อย่าให้มันเยอะนักนะ บุษรินยิ้มเยาะเมื่อดวงหน้าที่เปลอะไปด้วยน้ำตานั่นเปลี่ยนท่าทีไปในทันทีเมื่อเห็นว่าไม้อ่อนไม่ได้ผล นี่สินะตัวจริงของแก พอกันทีฉันกับแกไม่ต้องเสแสร้งก็ได้ที่นี่ไม่มีกล้อง พี่สมัยคะรบกวนเรียกแท็กซี่ให้ผู้หญิงคนนี้สักคันเถอะค่ะท่าทางเธอจะหลงทาง บุษรินหันมาทางแม่บ้านที่ยืนกระสับกระส่ายอยู่นั่นคุณแม่บ้านได้แต่อึ้งไม่แม้แต่จะขยับตัวบุษรินทำท่าจะเดินผลาไปแต่ว่า ประโยคถัดมานี่ จากบุษราทำให้เธอต้องหันกลับมา ฉันรู้ที่แกเสียท่ามาตินเพราะฉันแต่แกไม่คิดเลยหรือว่านี่เป็นโอกาสที่ดีเขารวยมากไม่ใช่หรือไงยายหลินแกน่าจะดีใจนะที่ได้เขามาโดยไม่ต้องออกแรงสักนิด ผิดกับฉันฉันยั่วเขาแทบตายแต่มันไม่ได้ผล แกยอมรับแล้วสินะว่าแกทำเรื่องน่าอายนี่ฉันถามจริงๆเถอะหลิง ใจคอแกจะทำลายสถาบันครอบครัวคนอื่นลงอีกกี่หลังแกถึงจะพอใจ ไม่รู้สิไม่แน่ถ้าแกไม่ตามใจฉันแล้วก็ฉันจะเอาคืนให้หมดทั้งเด็กๆรวมถึงมาตินของแกด้วย หล่อนแบะปากใส่อย่างไม่สนใจทั้งยังเคลื่อนตัวมาใกล้ยิ้มเยาะเย้ยให้เธอ ฉันว่าเขาคงเลือกไม่ถูกแน่ๆถ้าเรายืนด้วยกันแบบนี้ แกก็รู้ว่าฉันทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว อย่าขัดใจฉันเลยนะน้องรักแกก็รู้จักฉันดีนี่นาฉันทำได้แน่ในเมื่ออยู่ด้วยกันไม่ได้ฉันก็จะทำให้แกไม่เหลือใคร ไม่เหลือใครแม้แต่มาติน บุษรินมองพี่สาวคู่แฝดด้วยสายตาเกลียดชัง เชิญเชิญแกเอาเขาไปเลยฉันยกให้แต่อย่าหวังว่าฉันจะยกเด็กให้กับแกนางมารร้ายฉันจะไม่ปล่อยให้แกทำร้ายพวกเขาแน่ บุษรินเอ่ยโต้ออกไปเสียงห้วนจัด มาตินคิดว่าฉันเป็นแกอยู่แล้วนี่เขารักแกมาตลอดนั่นหละเขาไม่เคยรักฉันเพราะฉันเป็นแค่เงาของแก แกหยุดระรานฉันสักทีเถอะหลิง กลับไปใช้ชีวิตที่แกชอบเถอะฉันอยู่ได้สบายถ้าไม่มีแกสักคนฉันคงมีความสุขมากกว่านี้ หญิงสาวไม่ฟังคำโต้แย้งใดๆอีกเมื่อเอ่ยจบและทำท่าจะเดินออกจากบ้านเพื่อไปหาเด็กๆที่บ้านคุณดารากาทว่าร่างสูงที่ยืนอยู่ไม่ไกลนั่นทำให้บุษรินแทบตัวแข็งทื่อมาติน นี่เขายืนอยู่ตรงนี้นานแค่ไหนแล้วหญิงสาวคิดอย่างพลั่นพลึงไม่น้อย ดวงตาคู่คมนั้นไม่ได้สบตาเธอด้วยซ้ำเขามองตรงไปที่ร่างของบุษรานั่นต่างหาก หญิงสาวรู้สึกถึงความปวดแปลบทั่วหัวใจเมื่อเห็นท่าทีนั้น ขอโทษนะนี่ผมมาขัดจังหวะอะไรหรือเปล่า หญิงสาวนิ่งไม่ตอบคำถามนั้นหากแต่ร่างสูงระหงของบุษราเดินตรงมาที่เขา ฉันกำลังตกลงธุรกิจกับน้องสาวฉันอยู่คุณก็เห็นนี่คะมาตินเธอยกคุณให้ฉันแล้ว ดูเหมือนคุณจะไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่สำหรับเธอนะเธอตอบเขาด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ย งั้นเหรอดูเหมือนคุณจะไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วนะที่กล้ามาที่นี่น้ำหวานชายหนุ่มเอ่ยตอบเสียงกระด้างโอ้ดีใจจังที่คุณจำฉันได้สักทีมาตินนี่จะไม่เชิญฉันไปพบพ่อกับแม่คุณหน่อยหรอคะเราสองครอบครัวน่าจะคุ้นเคยกันมากกว่านี้นะว่าไหมคะ บุษรินปลายตามองร่างสูงนั่นแวบหนึ่งก็จะหันตัวจะเดินผ่านไปทว่าชายหนุ่มคว้าแขนเธอไว้และบีบแน่นจนเจ็บไปหมดแต่บุษรินไม่ร้องสักคำ แนะนำให้ผมรู้จักพี่สาวคุณอย่างเป็นทางการหน่อยสิที่รัก ก่อนที่เธอจะเข้าใจเราผิดไปมากกว่านี้ บุษรินแค่กัดปากแน่นมองไปทางคู่แฝดอย่างอาฆาต แกทำให้ฉันต้องยุ่งยากอีกแล้วหลิง นี่มาตินปล่อยฉันได้แล้วฉันจะไปหาเด็กๆชายหนุ่มรั้งเอวบางนั้นมาชิดอก อย่าทำอะไรแบบนี้อีกนะหลินจะมายกผมให้ใครต่อใครง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ผมไม่ใช่สิ่งของนะ ฉันไม่ได้ผมได้ยินทุกอย่างที่คุณพูดต้องให้ผมบอกยังไงคุณถึงจะเข้าใจลิน คุณอยากกำจัดพี่สาวคุณใช่ไหมผมจัดให้ได้นะเอาแบบว่าไม่ต้องเห็นแม้แต่ซากก็ยังได้เลย บุษรินเบิกตากว้างเมื่อได้ยินคำขู่นั้นเขาไม่ได้ขู่เธอรู้สีตานั้นมองตรงมาที่เธอราวกับพูดเรื่องดินฟ้าอากาศจนหญิงสาวรู้สึกได้ถึงความโกรธที่กำลังประทุอยู่ภายใต้สีหน้าที่เยือกเย็นนั่น มาตินฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะ ผมรู้ว่าคุณเกลียดเธอทุกอย่างที่ผิดพลาดระหว่างเราเป็นเพราะเธอผมจะช่วยคุณจัดการเรื่องนี้เองที่รัก บุษรินมองหน้าเขาพลางส่ายหน้าไปมา ฉันไม่ได้ต้องการอย่างนั้นโอเคมาตินฉันแค่โมโหฉันเอาละ ลิงแกไปพักผ่อนตามสบายเถอะเอาไว้ให้ฉันหายโมโห เราค่อยมาคุยกันเรื่องนี้อีกที หญิงสาวหันไปทางคู่แฝดที่ยืนหน้ายิ้มละไมอย่างไม่กลัวอะไรนั่นบุษราแค่ยักไหล่และเดินเข้าบ้านไป แม่บ้านสมัย ถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วงก่อนจะส่ายหน้าไปมามองสงครามลูกเล็กๆที่กำลังก่อตัวระหว่างชายหนุ่มกับหญิงสาวที่ยื้อฉุดกันอยู่นั่น มาตินเลิกทำแบบนี้สักทีเถอะอย่าสะกดจิตฉันนะบุษรินร้องออกมาเสียงห้วนทั้งยังพยายามส่ายหน้าหนี คุณทำแบบนี้ไม่ได้ลิ้น คุณไม่รักผมเลยหญิงสาวสั่นหน้า ฉันรัก คุณไม่รักผมไม่ว่าแต่อย่าทำเหมือนผมเป็นสิ่งของที่จะยกให้ใครก็ได้ มาตินฉันแค่โกรธฉันแค่พลั้งปากคุณไม่เข้าใจยายนั่นมันขู่ฉันว่าจะแย่งคุณไปจากฉันจะแย่งเด็กๆด้วยฉันยอมไม่ได้ ชายหนุ่มมองดวงหน้าที่ซีดขาวภายใต้แสงไฟนั้นถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ว่าแต่คุณจำฉันได้ตรงไหนคะ ชายหนุ่มมองหน้าเธออย่างหงุดหงิด ผมเจอเธอหลายครั้งแล้วหลินผมไม่ได้แค่จำผมรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างเราผมชอบคุณตั้งแต่คุณไปเป็นนักแสดงแทนเธอเมื่อสมัยที่ผมเพิ่งอายุได้ 16-17 ปีนั่นให้ตายสิทำไมผมต้องมาพูดเรื่องนี้ด้วยทั้งๆที่ผมกำลังโกรธคุณอยู่นะ ร่างสูงเดินผละจากเธอเดินเลี้ยวไปตามถนนบุษรินรีบวิ่งตาม มาตินฉันขอโทษอย่าโกรธเลยนะคะ หญิงสาวเดินแกมวิ่งตามเขาไปจนรู้สึกหอบเหนื่อยไปหมดเธอเพิ่งทะเลาะกับบุษรามาแท้ๆยังปรับสภาพจิตใจไม่ได้เลยจู่ๆก็ได้เจอกับคู่แฝดทั้งที่หล่อนหายไปเกือบ6 ปีมาแล้ว บุษราไม่ได้มีส่วนไหนเปลี่ยนแปลงไปเลยสักนิดหล่อนยังไว้ผมทรงเดิมแต่งตัวทันสมัยขึ้นทั้งยังหุ่นดีแบบไม่น่าเชื่อว่าจะผ่านการมีลูกมาแล้วถึง2 คน แต่นิสัยของหล่อนนี่สิไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยและนี่เธอจะกลับไปบอกเควินกับเจอรามี่ว่าอย่างไรดีอาจจะให้เด็กๆเรียกยายนั่นว่าป้า คงเข้าท่าดี สะใจด้วยเธอคิดเมื่อนึกไปถึงสีหน้าของหล่อนตอนที่เควินวิ่งหนีมานั่นดวงตาคู่นั้นส่องประกายความเจ็บปวดอยู่เห็นได้ชัดเจน บุษรินสาวเท้าตามร่างสูงของชายหนุ่มไปจนกระทั่งถึงบ้านของคุณดารกา ที่ตอนนี้สองเด็กน้อยได้อาบน้ำและทานมื้อค่ำเรียบร้อยแล้วกำลังทำการบ้านอยู่ชั้นบน อ้าวมาตินหนูลินทำไมช้านักลูกไปทานข้าวสิแม่นวลเขาตั้งโต๊ะรอแล้ว ขอโทษฮะแม่ผมไม่หิว ชายหนุ่มตอบมารดาเสียงเรียบก่อนจะเดินลิ่วขึ้นชั้นบนไปโดยเร็ว บุษรินได้แต่ยิ้มฝืดๆให้คุณป้าดารกาอย่างไม่รู้จะทำยังไงดี งอนอะไรกันอีกล่ะลูกแย่จริงๆมาตินนี่เอาแต่ใจตัวเองไม่ไหวเลยหนูต้องทนหน่อยละเขาเป็นแบบนี้เสมอยามไม่ถูกใจอะไรขึ้นมาแล้วก็ ว่าแต่มีเรื่องอะไรกันพอจะเล่าให้แม่ฟังได้ไหมจ๊ะ น้ำเสียงเปี่ยมเมตตานั้นทำให้หญิงสาวได้แต่พูดไม่ออก หนูแบกรับคนเดียวไม่ได้หรอกนะหนูหลิน อย่างน้อยตอนนี้แม่ก็เป็นแม่คนหนึ่งของหนูนะอย่าลืมสิจ๊ะแม่พร้อมจะอยู่ข้างหนูนะถ้ามาตินทำผิดจริงๆแม่จะจัดการเขาเอง บุษรินถูกคุณดารากาจูงมือมานั่งข้างๆปลอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนนั่น แม่รู้ว่ามาตินน่ะเป็นคนเอาแต่ใจแต่เขารักหนูมากนะเรื่องนี้แม่รับรองได้ มันไม่ได้เกี่ยวกับมาตินค่ะคุณป้าคือว่า บุษรินถอนหายใจเมื่อกัดปากตัวเองอยู่ครู่ใหญ่ก่อนจะเล่าเรื่องในอดีตของเธอบุษราและการเกี่ยวข้องกับมาตินทั้งหมดให้คุณดารากาฟังหญิงสูงวัยรับฟังแต่โดยดีกระทั่งหยิบทิชชู่ส่งให้เธอเช็ดน้ำตา คู่แฝดที่เหมือนกันอย่างนั้นสินะหนู หนูคิดว่ามาตินแยกไม่ออกว่าหนูกับพี่สาวคนละคนกันหนูเข้าใจผิดแล้วหนูหลินมาตินเขาเจอหนูตั้งแต่อายุ17เชียวนะตอนนั้นเขาคิดว่าหนูคือพี่สาวคู่แฝด แต่คนที่เป็นคู่แฝดของหนูน่ะเขาเกลียดจะแย่เพราะทำให้ริชาร์ดเพื่อนสนิทของเขาตายเรื่องนี้แม่ยืนยันได้นะเขามาคลั่งอีกทีก็ตอนที่มาเมืองไทยใหม่ๆเขาบอกว่าเขารักหนูมากทั้งยังคิดว่าหนูเป็นแม่ม่ายลูกติดแต่เขาไม่ได้รังเกียจสักนิดเขารักเด็กๆมากหนูก็เห็นนี่แม่ว่าหนูไม่ต้องกังวลเรื่องนี้หรอกนะลูกอีกอย่างพี่สาวของหนูอาจจะไม่ได้เลวร้ายแบบนั้นก็ได้เรื่องที่เกิดอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันก็ได้เรื่องที่คิดจะมาแย่งมาตินนั่นก็เหมือนกันแม่บอกเลยว่าไม่มีทาง มาตินไม่มีทางยอมลงให้ใครเว้นเสียแต่ว่าเขาจะเต็มใจเสียเองเขารักหนูคนเดียวเชื่อแม่เถอะ ไปง้อเขาหน่อยนะเขาแค่น้อยใจเท่านั้น ไม่งั้นเรื่องคงไม่เป็นแบบนี้หรอกมันจะเลวร้ายกว่านี้หลายเท่ายามที่มาตินโกรธ คุณดารากาดึงแขนเธอให้ลุกขึ้นเดินไปที่บันได บุษรินอ้ำอึ้งอยู่อึดใจก่อนจะจำใจเดินขึ้นไปชั้นบนเธอมองหาห้องนอนของชายหนุ่ม ก่อนจะตัดสินใจเคาะประตูเบาๆมาติน มาตินคะเปิดประตูให้ฉันหน่อย หญิงสาวเรียกเสียงเบาจู่ๆประตูก็เปิดเองช้าๆบุษรินสาวเท้าเข้าไปในห้องใหญ่กวาดสายตามองรอบห้องอย่างลังเลห้องนอนของเขากว้างและสะอาดชุดเครื่องนอนสีเทาอ่อนเข้าชุดกันมีโซฟาตัวใหญ่ตรงด้านข้างตู้เสื้อผ้าแบบ built-in สีไม้โอ๊กพื้นปูด้วยพรมสีเดียวกันมาติน คุณชอบทำให้ผมน้อยใจอยู่เรื่อยเลยนะหลิน ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่บังคับจิตใจคุณทุกเรื่องแม้แต่เรื่องแต่งงาน ชายหนุ่มเดินออกมาจากห้องน้ำด้วยสภาพผ้าขนหนูพันกายแค่ผืนเดียวสีหน้าเขายังไม่ดีขึ้นเท่าที่ควรทั้งที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ดวงหน้านั้นยังพราวด้วยหยดน้ำผมที่เคลียนนั่นเริ่มยาวขึ้นมาบ้างแล้วดวงตานั้น เย็นชาใส่เธอ บุษรินแอบถอนหายใจเมื่อเผลอมองช่วงอกที่เปลือยเปล่านั่นเต็มตาเธอรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้นมาทันทีนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เห็นเขาในสภาพแบบนี้แต่เธอก็ยังไม่ค่อยชินเสียที ผิวแก้มมักจะร้อนวาบทุกครั้งที่มองผิวกายของผู้ชายคนนี้ ฉันควรไปนั่งรอข้างล่างจะดีกว่านะถ้าคุณยังไม่พร้อมจะคุย แขนแข็งแกร่งนั่นรวบเธอไว้ทั้งตัว ผมโกรธคุณอยู่นะหลินทำไมไม่ง้อผมบ้างทั้งที่ยังชอบทำหน้าตาเหมือนกลัวผมแบบนี้ทุกทีเลย ฉันก็พยายามอยู่นี่ไงเล่า เธอตอบเสียงห้วนทั้งยังพยายามจะผลักอกแข็งๆนั่น ไม่งั้นจะตามคุณมาถึงบนนี้หรอคะมาติน แต่ว่าคุณแต่งตัวก่อนดีไหมคะมันโป๊นะคะแบบนี้ ชายหนุ่มกดปากเย็นชืดลงบนแก้มนุ่มๆนั่นแรงๆ คุณไม่ได้พยายามเลยลินคุณแค่ขัดใจแม่ผมไม่ได้ผมพูดถูกใช่ไหมเขาจ้องตาเธอตรงๆในระยะใกล้ ไม่นะคะฉันตั้งใจจะขอโทษคุณจริงๆก็ยายนั่นทำให้ฉันฟิวขาดนี่มันยั่วโมโหฉันทั้งคุณยังเคยนอนกับมันมาแล้วด้วย ลินผมไม่เคยนอนกับพี่สาวคุณให้ตายสิอะไรกันเนี่ย นี่คุณจะมาง้อผมมันน่าจะเรียกว่ามาชวนผมทะเลาะมากกว่านะ คุณไม่เคย แน่นอนผมไม่เคยนอนกับพี่สาวคุณสักครั้งเว้นก็แต่ถูกเธอปล้ำที่หัวหินนั่นผมเคยเล่าให้คุณฟังแล้วนี่นาคืนที่ผมปล้ำคุณที่หัวหินนั่นเพราะเข้าใจว่า บุษรินโบกมือค้างไว้ ไม่ต้องเล่าแล้วให้ตายสิฉันคิดว่าคุณกับยายนั่นเคยบ้าชะมัดฉันถูกปั่นหัว ยายนั่นทำให้ฉันคิดว่า คุณคือของเหลือใช้จากมันคุณต้องเข้าใจนะตลอดเวลาที่ฉันโตมาข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างล้วนมาแต่ยายนั่น สิ่งของที่มันเลิกใช้แล้วมันก็จะโยนมาให้ฉันเพราะฉันไม่มีปัญญาที่จะซื้อของใหม่ๆมาใช้ฉันต้องประหยัดแค่ไหนเพื่อเก็บเงินไว้จ่ายค่าเล่าเรียนนั่นฉันไม่อยากไปทำงานแบบที่มันทำงานที่ฉันไม่ชอบสักนิดทั้งมันยังเคยหลอกฉันไปให้ไอ้เสี่ยกลัดมันคนหนึ่งปล้ำถึงในโรงแรมฮะ อะไรนะ คราวนี้มาตินกลับเป็นฝ่ายอุทานออกมาเสียงดังดวงตาของเขาเบิกกว้าง ใช่ ฉันซัดตาแก่นั่นจนหมอบคาเตียงก่อนจะหนีหัวซุกหัวซุนออกมา จะพบว่าเยพี่สาวตัวแสบนั่นน่ะบินไปฝรั่งเศสและทิ้งเงินให้ฉันแค่พอประทังชีวิตบ้านที่เช่าอยู่ก็ต้องถูกยกเลิกสัญญาฉันไม่มีเงินจ่ายถ้าไม่มีก้องกับยายไหมฉันไม่รู้ว่าฉันจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าเรียนฉันไปอาศัยที่ห้องของก้องตั้งเกือบปีกว่าจะตั้งหลักได้ โธ่ลิน ช่างมันเถอะค่ะฉันผ่านความรันทดพวกนั้นมาหมดแล้วแต่ว่าคุณพอจะเข้าใจไหมว่าฉันโกรธมันฉันเลยพูดออกไปอย่างนั้นฉันแค่โมโห ฉันไม่ได้หมายความว่าจะทำแบบนั้นจริงๆนี่นาอีกอย่างฉันจดทะเบียนกับคุณแล้วฉันเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายถ้ามันคิดจะแย่งคุณไปเต็มที่มันก็เป็นได้แค่ชู้ ชายหนุ่มรูปร่างนั้นมากระชับอกอีกครั้ง ผมเข้าใจแล้วแต่อย่าพูดแบบนี้ได้ไหมหลินผมไม่ได้คิดมีชู้ซะหน่อยโดยเฉพาะกับพี่สาวตัวแสบของคุณนั่นผมไม่ชอบเธอสักนิด แต่เธอหน้าตาเหมือนฉันยังกะแกะนะคะก็ใช่หุ่นก็เหมือนฉัน ออกจะอึมกว่าฉันด้วย ก็ใช่แล้วเรื่องอย่างว่ายายนั่นก็คงเก่งกว่าฉันหลายร้อยเท่าเลยนะคะ ชายหนุ่มอดขำออกมาไม่ได้เมื่อฝ่ามือสองข้างของเธอที่ผลักอกเขาอยู่นั่นลูบแผงอกของเขาไปมาทั้งยังไม่กล้าสบตาเขาด้วยสองแก้มนั้นก็เปลี่ยนสีระเรื่อ อันนี้ผมไม่เชื่อหรอกไม่งั้นผมคงเสร็จเธอไปแล้วตั้งแต่คืนนั้น แล้วคุณหายโกรธหรือยังคะหญิงสาวถามเสียงอ่อนมาตินเชยคางให้ดวงหน้านั้นเงยหน้าสบตากับเขา ผมหายโกรธแต่อย่าพูดทำนองนี้อีกนะหลิน คุณรู้อยู่แล้วว่าผมรักคุณมากแค่ไหนผมจะจัดการพี่สาวตัวแสบของคุณเองโทษฐานที่ส่งคุณให้เสียนั่นจะจัดให้ทบต้นทบดอกเลยเอาแบบไหนดีส่งไปอยู่ซ่องแถวเม็กซิโกดีไหม หรือมาเลหรือไม่ก็แถวแถวอิรักเป็นไง มาตินนี่คุณจะบ้าหรือไงที่พูดถึงน่ะพี่สาวของฉันนะคะ อย่าคิดทำอะไรบ้าๆแบบนั้นสิให้ตายสิทำไมคุณโหดแบบนี้คุณทำเหมือนชีวิตคนอื่นไม่มีค่า